ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแชมพูนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบทำสีผมนะคะ แล้วหลังทำไป หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ สีผมเริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นซีดนะคะ ไม่ใช่สีผมที่เราต้องการอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็มีเคล็ดลับนะคะ ก็คือแชมพูตัวนี้เองค่ะ ก็คือซาตินิคนะคะ แต่ใช้ควบคู่กับ โทนเนอร์ conditioner นะคะสองตัวนี้นะคะ ใช้คู่กันใช้ได้นานมากเลยค่ะ อันนี้จะบอกสรรพคุณนะคะ คือโดยส่วนตัวนะคะ ตัวเองทำสีผมอยู่แล้วทุกสี่อาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราทำสีผมไปนะคะ ผ่านไปแล้วสระนะคะ สระไปเรื่อยๆสำหรับแชมพูทั่วๆไปนะคะ ถ้าเราเลือกแชมพูไม่เหมาะกับเส้นผมของเรานะคะ เส้นผมของเราก็จะไม่นุ่มสลวยหรือแข็งแรงนะคะ อันนี้เราเลือกแชมพูที่เหมาะกับคนที่ทำสีสีผมนะคะ ก็คือสีผมของเราจะอยู่ติดทนนานนะคะ และเป็นสีที่ สีผมที่เราต้องการตลอดเวลานะคะ จะ ไม่แห้งแต่กระด้างเหมือนไม้กวาดนะคะ บางคนทำสีสีบลอนด์มาสวยงามเลยนะคะ แต่พอทิ้งไปสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะคะ ผมจะเริ่ม แห้งกรอบนะคะ แล้วสีสีผมก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นแดงเป็นเหลือง คือคือคือสีไม่ไม่ ไม่สวยนะคะนะคะ อันนี้ก็ทำสีผมนะคะ สีผมก็จะติดทนนานนะคะ แล้วก็เป็นประกายเงางามและจัดแต่งทรงผมง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แห้งเร็วนะคะ เวลาเรา หลังสระผมนะคะ แล้วก็ทำผมให้แห้งผ้าขนหนู คือเซตน้ำออกนะคะ ผมเราจะแห้งเร็ว แล้วก็ แค่ไดร์เป่าผมทำให้ผมแห้งนะคะ แล้วก็จัดทรงผมง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวหลังสระผมเรามาดูกันนะคะ ค่ะสระออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยว นะคะ ผมนิ่มมากนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หอมมากๆค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ทำลายสีผมเส้นผมนะคะ บอกตรงๆเลยว่าเป็นเป็นแบบที่ออร์แกนิกมากๆเลยค่ะนะคะ นะคะ เนี่ยแค่ผ้าขนหนูผืนเดียวนะคะ จะซับน้ำออกจากเส้นผมได้ง่ายมากค่ะ นี่คือข้อดีที่ชอบนะคะ แล้วก็ซับออกแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ไปเป่าผมนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ หลังที่เราเป่าผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังค่ะ แห้งเร็วมากเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราเป่าผมไดร์ผมให้ให้แห้งแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่แห้งดีนะคะ ก็คือหมาดๆอยู่นะคะ และการจัดแต่งทรงผมก็จะดีด้วยนะคะเละง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยแค่ใช้มือนะคะ ผมก็จะเป็นเกลียวลอนเลยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือทำผมให้แห้งเฉยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้เซรั่มนะคะ ก็คือแชมพูนะคะ แค่แชมพูนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆค่ะนะคะ ผมเงาเป็นประกายนะคะ ของสีผมนะคะ ค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะสาวๆที่ มีปัญหาเรื่องผมเสียจากการทำสีผมนะคะของซาตินิคเลยค่ะช่วยบำรุงผมของเราให้กลับมาแข็งแรงและดู มีสุขภาพเหมือนเดิมนะคะผมแห้งแตกปลายผมเสียผมพันกันนะคะตัวนี้เลยค่ะห้ามพลาดนะคะของซาตินิคนะคะ ค่ะก็ลองจัดหาซื้อลองใช้ดูนะคะอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้ Jeyupin ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ